สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องนักแสดงสาวดาวรุ่งคนหนึ่ง ที่กำลังแบบว่าเป็นที่พูดถึงเยอะมากเลยครับ เจนเย่ จีรนรภัทร
อ๋อ น้องเจนเย่หรือเสี่ยวยูจาก Mad Unicorn ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คนนั้นแหละครับ จากซีรีส์ Mad Unicorn สงครามส่งด่วน คือวันนี้เราอยากจะมาสำรวจเส้นทางของเธอกันหน่อย อ้างอิงจากบทความเจนเย่ เส้นทางดาวรุ่ง จากนางงามสู่ขวัญใจมหาชนเนี่ยครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะบทความนี้ก็ปูเรื่องมาดีเลย ทำให้เราเห็นภาพรวมว่า เอ๊ะ จากเวทีนางงามมาเป็นนักแสดง แล้วตอนนี้คือดังมาก อะไรทำให้เธอมาถึงจุดนี้ได้
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเธอ ชื่อจริงคือเมธิกา จีรนรภัทรนะครับ เป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน
อ๋อ ลูกครึ่งเหรอคะ
ครับผม เข้าวงการนี้คือตั้งแต่อายุ 15 เลยนะ ประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2014
โหเด็กมากเลยค่ะตอนนั้น
ใช่ครับ แล้วก็คว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 มาด้วยนะ แต่ที่แบบพีคกว่านั้นคือ บทความบอกว่าเธอเคยไปลองออดิชั่นกับค่ายเพลงเกาหลี JYP แล้วก็ YG ด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ โห แสดงว่าสนใจทางดนตรีด้วยเหมือนกันนะเนี่ย แต่สุดท้ายก็เลือกมาทางแสดงเต็มตัว
นั่นสิครับ น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะ การตัดสินใจครั้งนั้น
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องเรียนล่ะคะ เห็นว่า